ไม่ได้คุณเล่นด้วย
เออถ้า อ้าว
อ้าว
แล้ว
แล้วมาทำไม
มาทำไม
เอามาให้ท่านผู้ชมเล่น
เอาเหรอ
ให้ท่านผู้ชมเล่นใช่ไหม
ใช่
ครับ
งั้น อธิบายกติกาไปแล้วกัน
เดี๋ยว
ขอไปเปลี่ยนชุดมาแป๊บนึง
เห็นแต่งตัวหล่อมาคนเดียวเลย ใส่อะไรเนี่ย ขัดใหญ่มากเลย
มันเป็นเข็มขัด เข็มขัดเคยดูมวยปล้ำไหม
อ๋อ
มวยปล้ำอ่ะ
ที่เราได้แชมป์ ยกไม่ขึ้น
ว่าไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าอธิบายกติกาไปนะ
ได้ครับ
โอเคโอเค เฟรม
ไปสิ
มาดิ
เดี๋ยว ผมเห็นคนคนหนึ่งเขาอยู่หลังเวทีนานแล้วอ่ะผมอยากเจอเขาอ่ะ คนที่พี่คชาจะเรียกขึ้นมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะผิดคิว
ผมอยากเจอเขาอ่ะ
อะไรนะเฟรมว่าอะไรนะ
ขอเจอเขาก่อนอยากเจอเขา
อยากเจอก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเคพี่ยอมผิดคิวให้ก็ได้
ขอบคุณครับ
นะ ก็วันนี้เนี่ยก็มีพิธีกรมาอีกหนึ่งคน ชื่อคอนเสิร์ตก็บอกอยู่แล้วว่า
กรุงศรีพรีเซนต์
โคตรหล่อคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นพิธีกรที่เลือกมาผมบอกเลยผมคัดหน้าตามา หล่อมากหล่อเวอร์
ใครครับใครครับ ใครนะครับ
หลายเสียงเหลือเกิน
ฝาแฝดกับประชาด้วยนะครับ ใครวะ
ก็ ขอเชิญตัวพิธีกรขึ้นมาเลยแล้วกันนะฮะ
ไหนอยู่ไหนเอ่ยขอทราบหน่อยครับขอทราบเปิดตัวหน่อยฮะ รอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะ
ไม่สิ
แล้วเสื้อล่องหนได้ยังไงเนี่ย
พี่
ทำไมเสื้อมันล่องหนอ่ะ
ทีมงานครับ
เฮ้ยเสื้อล่องหนว่ะ
ฮัลโหลใหม่ฮัลโหลใหม่
เสื้อล่องหนว่ะเฮ้ย
ให้เกียรติเสื้อผ้าพี่ด้วย
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
ฮะ
นี่กรุงศรีพรีเซนต์โคตรหล่อคอนเสิร์ตพี่มาผิดงานป่ะ
อันนี้ ขอโทษนะครับพอดีมองไม่เห็นเขาเนี่ยอะไรโคตรหล่อนี่โคตรน่ารักอ่ะ ขอบคุณมากเฟรมแต่ว่าเฟรมผิดคิวมากพอแล้วเราเฟรม
ครับผมก็อยากเจอพี่บนเวที
โอ้ดีใจมากพี่ก็อยากเจอเฟรมบนเวทีนะฮะ
ตอนแรกเราคุยกับเบนจามินไว้ไม่ใช่เหรอให้เบนมาเป็นพิธีกร
ให้เกียรติทำไมเฟรม
ไม่ตอนแรกเป็นจามินใช่ไหม เขาติดงานถ่ายละคร
อันนี้
ก็จะมาเป็นน้องปอ
เออ
น้องปอก็ติดงานอีก ก็เลยไม่รู้เหลือใครแล้วไง
ตอนแรกคุยกับเจ้าบอสไปด้วย
พูดไปสิว่าพี่ไม่ติดงาน แต่พูดไปสิ ใช่ไหมครับเฟรม
ครับ
หน้าใสเนี่ยช่วงนี้หน้าใสนะ
ครับ แน่นอน
หน้าใสนะฮะหน้าดีขึ้นมา
ใช่ฮะ
เดี๋ยวพี่จะต้องปรึกษาบ้างเพราะว่าหน้าพี่เริ่มไม่ไหวแล้ว สภาพนี่แล้วแอร์ที่นี่คือเปิดหนาว
แล้วอะไรอยู่ในมือแล้วเนี่ย
สิ่งที่เตรียมเอาไว้จะมาโชว์วันนี้
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกคุณได้ข่าวว่ามีภารกิจต้องทำกันใช่ไหมคุณเฟรม
ครับใช่แล้ว
ก็เพลงยอมผิดคิวอยากเจอพี่อ่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวได้เจอกันจุใจแน่นอนนะตอนนี้ส่งเต๋ากับเฟรมลงไปข้างล่างปรบมือให้หน่อย
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือไอ้อยู่กรีนกับคชาซึ่งเป็น ไม่ได้ยินซึ่งเป็น เพราะว่า DNA เบ้าหน้าเหมือนกันทุกอย่างเลย อ่ะคชาขยับมายืนใกล้ๆพี่
อ่ะ
วันนี้พี่อาจจะสู้คชาไม่ได้เพราะพี่ไม่มีโอนามิรักนะ แต่ว่าพี่ก็เพื่อความแบบเสื้อเข้ารูปอาจจะเอวคอดแต่ก็คงไม่คอดเท่าคชา มันเป็นสิ่งที่พี่แอบงงเพราะว่ารู้มาว่าคชาเขาฟิตเนสใช่ไหมฮะ
ครับ
เข้าฟิตเนสก็จริงๆ AF เราเล่นฟิตเนสกันหลายคนนะฮะบางคนเล่นแล้วก็ตัวล่ำตัวหนาขึ้นนะฮะแต่บางคนก็ตัวบางลง พี่เข้าใจว่ายังแกไม่มีสิทธิ์พูด
ครับ ครับครับครับ
พี่เข้าใจว่าบางที คนเราอย่างนี้นะฮะผมมือถูกใจดีงามไปที่ไหน คอนเซ็ปต์คนเราเวลาจะขายกันไม่ขายไม่ได้ไม่เหมือนกันไงถ้ากินจะให้มามุ้งมิ้งคุ้งกิ้งมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
เชิญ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 ฟังอยู่
พี่เกียรติคชาขึ้นมาละ
ครับ
มีอะไรจะพูดไหมฮะ
ก็ไอ้สองคนข้างล่างรีบแต่งตัวไว้เฮ้ยคนเดียวสู้ไม่ได้จริงๆว่ะ
ตะกี้พี่โรสออกมาถูกใจไหมถูกใจไหมพี่โรส
ต้องขอบคุณพี่โรสอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษให้กับ
ถูกต้องฮะ สุดยอดมาก
วงศรีคนโคตรหล่อครับ
แล้วก็พี่มีการดีลข้อมูลถามข้อมูลกับทางพี่โรส
ดิวเหรอยังไง
ก็อะไรที่พี่โรสพูดอะไรเงี้ยจริงๆนะทุกคนในนี้รู้อยู่ใช่ไหมว่า
โอ้ เหรอ
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าจริงๆนอกจากกีนจะเป็นแฟนเป็นฝาแฝดแฟนคลับจะบอกแฟนเป็นฝาแฝดกับคชากินยังเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งเลยนะพูดเลย
เดี๋ยวคุณพูดเอาพูดเอาผมยังขายของเรื่องพี่โรสไม่จบเลย
อ๋อให้คุณขายของพี่โรสอ่ะ
ครับผมแหมมันก็เป็นซะอย่างนี้ไงพอมาพูดอีกทีมันก็ไม่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่โรสเพราะว่าพี่โรสเนี่ยเคยบริจาคตุ๊กตาหมีให้กับโครงการกรุงศรีซิมเพิลวีลแชร์ด้วยนะ
อ๋อ
ครับที่เราไปทำอ่ะ
ดีงามพี่ขึ้นมาพี่ยังไม่ได้พูดอะไรที่มันมีสาระสักประโยคเลย ขอบคุณพระชาที่แบบดูดีมากเลย
ดีที่ไม่รู้ตัวนะ
คชาคิดจะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่ชา พี่นะคชาตะกี้พี่บอกว่าพี่เป็น
มา พร้อมแล้ว
พี่เป็น VIP member พูดเลย ไหนใคร follow อุ้ยตายพูดไปน้ำลายกระเด็นเรา ใคร follow ทวิตเตอร์กรีนบ้างไหมจ๊ะพี่จ๋า ใครยังไม่ follow ไป follow ฉันนะจ๊ะเพราะว่า พูดถึงว่าตั้งแต่สมัยเขาชาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ดูอุ้ยอันนี้ฝาแฝดนะแต่ว่านอกจากฝาแฝดเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันมีความหลายอย่างที่น่าติดตามถูกไหม พี่รู้สึกเสียดายที่ใน moment สมัยพี่อยู่ในบ้าน AF7 พี่ไม่เคย ลูบหัวเกา แล้วเวลารุ่นกินพูดน้ำลายกระเด็นตลอดเลยพูด เวลารุ่นกินอย่างนี้นะฮะ
อ่า
จะเข้านอนกันปกติพวกพี่ก็ขึ้นโปงนอน อย่า แต่รุ่นนี้ยังไงฮะ เชื่อไหมคชา พี่นั่งดูกับน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็คิดว่าไอ้แข็งมึงพลาดแล้วล่ะ
เฮ้ย ข้างล่างเว้ยเฮ้ยสู้ไม่ได้จริงๆแล้วเว้ยรุ่นเราเว้ยเฮ้ย
ที่สำคัญหลังจากออกมาหลังจากจบบ้านเลยกี้ยังติดตามอยู่ตลอดโดยเฉพาะเพลงล่าสุดของคชาคือดีคือเพลงอะไรนะ
อ่ะ ครับ ไม่ถูกนะเว้ย
มุกจำได้แล้ว
โอ้โหมุกซะเป็นตัวเลยอ่ะ
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าตาย พี่ชอบมากพี่เปิดฟังทุกคืนฟินมาก อ่ะเดี๋ยวจะเงียบบ้างถ้าใช่อยากพูดอะไรพูด
อธิบายกติกาเล่นเกมกันครับ
อ่ะโอเคนะฮะเราจะมาเข้าเรื่องเล่นเกมกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะจับให้เป็นระยะระยะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอบแล้วกิ่วจริงๆกิ่วจริง อ่ะเดี๋ยวนะฮะ ดีงามฮะ
ไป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 
เอามาแล้วเหรอ
มานี่
มาแล้วเหรอ เฟรมมานี่มาเฟรมมาพี่มาแล้วเฟรม
มาแล้วฮะมาแล้ว
โอ้ โอ้ ตามพี่มาได้เลยเต๋า คชาชมพูมาก
พี่
ชมพู
ไม่ต้องมาบอกเขาเห็นกันหมดแล้ว
ชมพู อ๋อเหรอ จะยอมเหรอคชา
ยอม
ยอม เราขยับไปนิดนึง
ว่าอะไรพี่
แล้วคิดว่าไงนะพี่นะ
ดูยืนข้างๆเต๋านะฮะคิดว่าเต๋าเป็นพระเอกหนังนะฮะเขาเป็นพระเอกหนังจริงนะแต่ว่าวันนี้ออกมาเป็นแนวหนัง พระเอกชุดหนังหมายถึงใส่ชุดหนังกางเกงหนัง อ่ะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเวลาจะเลยไปเถอะนะฮะนี่ก็3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ
โอ้ยดีใจที่รู้ตัว
เขาด่าพี่เขาด่าพี่
คชา
เป็นแฟนกันไปว่ากันที่ไหน
เอาไม่เคยว่ามัน
เขาด่าพี่ว่าพี่พูดมาก
ตลอด อะไร
จริง
เขาด่าอะไรพี่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่
นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นมาเล่นเกมกันนะฮะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเรียกว่า
ตะกร้า
เราเรียกว่า พูดดีๆพูดดังๆดีมากนะฮะเราเรียกว่าตะกร้าข้างในนะฮะชื่อเดี๋ยวเราต้องอธิบายชื่อเกมก่อนป่ะ
เอาเลยเอาเพิ่มเอา
ใช่นายอย่ามูดดี้ดิแค่เรายืนข้างนายแค่นั้นเอง เขาจะอยู่กับไอ้เกมน้องรักมันก็มีคนตามประกบนะกลัวยืนข้างกันนะกลัวคนเราบางทีมันยืนข้างกันมากไม่ได้ไงเพราะว่าน้ำตาลกับมดมัน เข้าเกมนะฮะเข้าเกม ชื่อเกมของเรานะฮะ คุณครับ
เอาพี่ก็อธิบายไปสิ
เต๋า อ่ะชื่อเกมของเรานะชื่อเกมว่าแต่งตัวหล่อๆให้โคตรหล่อตบมือ กติกา ของเรานะฮะ ยังไงดีเฟรมลูก
อธิบายเลยฮะ
อ่ะกติกาของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะเรียกนะครับผมผู้โชคดีในนี้นะฮะขึ้นมาทั้งหมด6ท่าน
ไม่เป็นไรอธิบายไปเดี๋ยวมันเดือดไปเรื่องเลย
โอเค เราจะเรียกผู้โชคดีขึ้นมาทั้งหมด6ท่านนะครับผม
อ่ะ 6 ท่าน
6ท่านจะเป็นของเฟรม2คนของคชา2คนของเต๋า2คนโดยจะทำการจับฉลากนี่2คนจะขึ้นมาทำการช่วยทั้ง3คนนี้แต่งตัวข้างในนะจะเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ่อนนะฮะกางเกงเสื้ออกเสื้อในนะจ๊ะ
มีกระโปรงเสื้อในด้วย
มีทุกอย่างนะฮะซึ่งแต่ละชิ้นนะครับเราจะมีคะแนนแปะเอาไว้นะฮะรวมทั้งตะกร้าเนี่ยจะมีถังละ100ถังละ100ถังละ100แล้วเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันปิดตา หลังจากนั้นคุณก็มีสิทธิ์แต่งตัว ได้เต็มที่ นะฮะ อยากจะลูบอยากจะคลำตรงไห ได้เต็มที่
ทำเรายัง
อะไรนะครับ
ทำเรายัง
คุณไม่มีสิทธิ์พูดมันเป็นช่วงเวลาของผม ฮะ เอาล่ะว่าตอนเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะเดี๋ยวนะมีใครไม่เข้าใจเกมไหมจะมาแต่กี้กันนะ เข้าใจถือว่าเข้าใจกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเชิญผู้อัญเชิญกล่องขึ้นมาครับ
กล่องนี้พี่พูดเชิญด้วยพี่
คอนเสิร์ตนี้ กรี๊ดสิกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
มา แนวนี้หน้าแบบนี้หน้าแบบนี้ หน้าแบบนี้ คชากลับเลยคชากลับเลย เกมมาเทียบเกมมาเทียบ
เดี๋ยวนี้แล้วตอนขึ้นมาบนเวทีมีเพลงเปิดตัวแล้วทำไมคุณไม่มี
พี่
ฮะ
ก็นี่มันกรุงศรีพรีเซนต์คนหล่อของพี่ยังง้อป่าหรือเปล่า
โอ้โห ที่
เต๋าก็คิดจะเล่นกับพี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ก่อนจะจับเดี๋ยวเราให้แต่ละคนนะหยิบสุ่มชื่อผู้โชคดีขึ้นมาสองคนทุกคนตั้งใจฟังหูผึ่งเปิดเอาไว้นะฮะเริ่มจากคชาแล้วกันสองคนครับผม
คนถือนี่ทำไมหล่ออย่างนี้เนี่ยฮะ
คนถือหล่อมาก
ออกมาไม่ต้องร้องเพลงกรี๊ดแล้ว
ชื่ออะไรครับผมของคชา
คนแรกนะครับ
ครับ
คุณปานิสาทศพรครับหรือคุณเก๋ครับผม
คุณเก๋
พี่เก๋ปานิสาจ้ะ
ยกมือครับคนนี้ครับ มาแล้ว
ไหน ฮะ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
เชิญครับผมเชิญคนต่อไปคชาครับพูดชื่อต่อครับ
คนที่สองครับคุณรสิตามงคล สุนทรโชติครับผมโซน B4 ครับแถว T59 ครับผม
ครับผม บอกละเอียดมากนะนี่บอกที่อยู่แล้วนะ ของคชาครบแล้ว
ครบสิ
ครบแล้วดีงามของเฟรมครับผม เดี๋ยวเขาลงไปแล้วปรบมือให้กับคนอัญเชิญ ครับผมของคุณคือ
เขียนไม่สวยเลยอะ
ลายมือสวยลายมือสวยคุณอะไรฮะ
ณริสาราสาราณริสาราจารุวนากุล
นริศรานามสกุล ครับ
B5 แถว F76 ครับผม
F76 ครับ
ครับคนที่สองนะฮะยิ่งแล้วใหญ่เลยฮะ
เออจริง
นางดอนนางกรอะไรสักอย่าง นางออน
นางกรปรีดี
นางออนปรีดี
บางออนไม่น่ามีเหรอนางออน
ไม่ใช่นางไม่ใช่บางออน
นัส
บางออนคุณบางออนไหมฮะหรือ
อะไร
นาง
นัสกร
นัสกร
ฮะ
เขาพูดคนขึ้นมาแล้ว
ได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
คุณพี่นัสกรเชิญนะเชิญฮะ
B33 ครับ
ครับผม
ของผมนะครับ
เชิญพักผ่อนแถวนี้ก่อนนะฮะพักนะฮะ นัสกรคุณพี่อย่าตีกันนะคุณพี่อย่าตีกัน
ของผม คุณ
ครับ
อะไรวะ
โอ้
ต้องขอโทษแทนโคตรหล่อนะฮะอ่านภาษาไทยกันไม่ออกทุกคนนะ
ทัศกมล
คุณทัศน์กมลครับ
อ้าวเหรอ
วันนิดวงวานครับ
พี่ทัศน์กมลชัยไหนจ๊ะครบยัง
ที่ไหน
อยู่ไหนเอ่ย
เอา อีกคนซัดมาเลยคุณเต๋า
อ้าว
เฮ้ย ดีงามลูก เห็นน้องยังเด็กอย่างนี้น้องอยู่เซนโยแล้วน้อง
นี่อยู่ชื่ออะไรกันนี่ ต่อไปครับคนท้ายนะฮะคุณทิติรัตน์เรียงศิลป์ครับ
ครับ
ทิติรัตน์เรียงศิลป์ครับคุณทิติรัตน์
พิติรัตน์ฮะ
แถวแถวฮะแถว
เรียงศิลป์
เอาคุณพี่อยากสวยงาม
เลขที่นั่ง 62 BD4 ครับ
ทางด้านนู้นด้านนู้นหรือเปล่าฮะ
ดีสี่ไหม
D4
อ่านภาษาไทย
อะไรนะ
เฟรมด่าผมว่าอ่านภาษาไทยก็ได้
ไม่อ่านภาษาไทยอยู่ข้ามเป็น
อ๋อ พวก
เอา
ภาษา
แกอย่าด่ากันเองเลย
ก็มันเป็น D4 ไง
อ๋อ
D4 ก็ภาษาอังกฤษใส่
โอเค
ตอนนี้ครบแล้ว
อยู่ไหนเอ่ย
สี่ท่านนะฮะที่เหลือยังตีอกชกตัวไปนะเอาใจช่วยเขาได้ ปรบมือกับผู้โชคดีของเราทั้ง6 ท่าน
สวัสดีครับ
กติกาของเราต้องอธิบายอีกรอบนะฮะ